ด้วยแรงศรัทธาลูกดันดนมาหลายร้อยกิโล ปักหมุดที่วัดตะโกอยุธยาอำเภอภาชี ดังกำคำของลูกมากราบขอพึ่งบารมี ขอพรพ่อรวยช่วยที ให้ลูกคนนี้รุ่งเรืองเฟื่องฟู ช่วยดลบันดาลการเงินการงานให้มีเข้ามา แฟนเพลงอย่าได้หายหน้า เงินตราหลั่งไหลพรั่งพรู เส้นทางสายลำที่ลูกนั้นทำดิ้นรนต่อสู้ อยากให้พ่อรวยรับรู้ ช่วยอุ้มชูลูกนี้ตลอดกาล หลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกมากราบไหว้ ขอพร ได้ยินเสียงนกน้อยอ้อนวอนอุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ดังให้เด่น เป็นดาวส่งเสียงขับขาน การเงินหรือว่าการงาน ให้ลูกนั้น ได้ดังใจหวัง เพียงท่องคาถาสัมพุทธิตาพ่อรวยทุกวัน อุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ลูกนั้นเห็นทางสว่าง แสดงที่ไหนผู้คนหลั่งไหล มาเชียร์ทุกครั้ง โปรดเมตตาให้ลูกสมหวัง สำเร็จทุกครั้งดังที่ขอพร
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม
หลวงพ่อรวยเจ้าค่ะ ลูกมากราบไหว้ ขอพร ได้ยินเสียงนกน้อยอ้อนวอนอุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ดังให้เด่นเป็นดาวส่งเสียงขับขาน การเงินหรือว่าการงาน ให้ลูกนั้นได้ดังใจหวัง เพียงท่องคาถาสัมพุทธิตาพ่อรวยทุกวัน อุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ลูกนั้นเห็นทางสว่าง แสดงที่ไหนผู้คนหลั่งไหล มาเชียร์ทุกครั้ง โปรดเมตตาให้ลูกสมหวัง สำเร็จทุกครั้งดังที่ขอพร โปรดเมตตาให้ลูกสมหวัง รวยแบบปังปัง ดังที่ขอพร